สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกและการลบเศษส่วนนะคะ อ่านักเรียนเปิดหนังสือเล่มแบบฝึกหัดเลยนะคะ หน้า สิบหก ที่ที่คุณที่เห็นอยู่ในวิดีโอของคุณครูนะคะ แบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่งสาม อ่ามาดูอันแรกกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างจากแบบฝึกหัดให้นักเรียนเห็นเลยนะคะ การบวกลบเศษส่วนจะบวกกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนตัวข้างล่างต้องเท่ากันนะคะ ถ้าส่วนไม่เท่ากันไม่สามารถที่จะบวกลบกันได้นะคะ เราต้องทำส่วนให้มันเท่ากันก่อนถึงสามารถที่จะบวกลบกันได้ เหมือนเดิมเลยค่ะที่เราเคยทำก็คือทำเหมือนกับการเปรียบเทียบเลยต้องทำส่วนให้เท่ากันใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกันต้องทำส่วนให้เท่ากัน ให้ง่ายทำตัวน้อยไปหาตัวมาก เพราะเราจะทำง่ายด้วยโดยการคูณนะคะทำตัวไหนไปหาตัวไหนคะตัวนี้เศษหกส่วนเก้าบวกเศษหนึ่งส่วนสามแน่นอนค่ะทำตัวสามไปหาให้เท่ากับเก้าวิธีทำนักเรียนก็เอาเศษหนึ่งส่วนสามต้องการให้ได้เท่าไหร่นะคะ ส่วนเก้าใช่ไหมคะสามก็คูณอะไรได้เก้าคูณสามเข้าไป คูณทั้งเศษและส่วนก็จะได้แล้วเศษส่วนต่อใหม่คือเศษสามส่วนเก้าทีนี้ตัวนี้ที่เราหาได้คือเศษสามส่วนเก้ากันไว้ใส่ไว้กันเราลืม ทีนี้สามารถที่จะบวกกันได้หรือยังคะอ่าเศษหกส่วนเก้าบวกกับเศษสามส่วนเก้าบวกกันได้แล้ว เมื่อบวกกันได้แล้วให้เอาตัวตัวเศษบวกกันนะคะหกบวกกับสามตัวส่วนยังคงเดิมเอามาเพียงตัวเดียว ข้อนี้ก็จะได้เศษเก้าส่วนเก้าเศษเก้าส่วนเก้าตัวเศษกับตัวส่วนเท่ากันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งที่เราเรียนมาข้างหน้าข้างต้นนะคะ ได้นะคะอ่าครูจะยกตัวอย่างข้อสี่อีกหนึ่งข้อห้าตัวเดียว หมายถึงห้าส่วนหนึ่งนะคะจำไว้เลยจำนวนนับทุกจำนวนจะมีค่าส่วนด้วยหนึ่งอ่าข้อนี้วิธีทำบวกกันได้หรือยังคะข้อนี้ยังบวกกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวส่วนของเรายังไม่เท่ากันนะคะอ่าเราต้องทำส่วนให้เท่ากันทำหนึ่งให้เป็นเก้าเศษห้าส่วนหนึ่งคูณอะไรได้เก้าคะก็คูณเก้า เก้าห้า สี่สิบห้า ก็จะได้เศษสี่สิบห้า ส่วนเก้าอ่ะตรงนี้เศษสี่สิบห้าส่วนเก้า ทีนี้บวกกันได้หรือยังคะ เศษสี่ส่วนเก้าบวกกับ เศษสิบ สี่สิบห้าส่วนเก้า ก็จะได้สี่ บวกกับ สี่สิบห้าส่วนด้วยเก้าตัวเดิมนะคะ สี่บวกสี่สิบห้าได้เท่าไหร่คะ สี่สิบเก้าส่วนเก้า เมื่อเป็นแบบนี้เป็นเศษเกินอย่าลืมนะคะเมื่อเป็นเศษเกินเราต้องตอบให้เป็นจำนวนคละ โดยการทำไงคะอ่านักเรียนไปทดข้างนอกเลยนะคะอันนี้ครูจะทดให้นักเรียนเห็น อ่าใครที่มีพื้นที่ว่างก็สามารถทดตรงนี้ได้เลยนะคะ สี่สิบเก้าโดยการหารสั้นนะคะเก้าอะไรสี่สิบเก้า เก้า ห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้า สี่สิบเก้าลบสี่สิบห้าก็จะเหลือเศษเท่าไหร่คะ เศษสี่ข้อนี้ก็จะได้คำตอบคือ ห้า เศษสี่ส่วนเก้า นะคะหรือ การบวกจำนวนเต็ม กับเศษส่วนแท้เอามารวบรวมกันได้เลย เศษสี่ส่วนเก้าบวกกับห้าอันนี้อีกวิธีหนึ่งนะคะอีกวิธีลัดก็คือวิธีง่ายเลย ห้าบวกกับเศษสี่ส่วนเก้าจำนวนเต็มบวกกับเศษส่วนแท้ก็เอามารวมกันได้เลยก็เป็นจำนวนคละได้เลยก็จะได้ห้าเศษสี่ส่วนเก้าเหมือนกันนะคะข้อนี้ ถ้ากรณีที่เป็น จำนวนคละ โทษนะคะเศษส่วนแท้บวกด้วยจำนวนเต็มบวกกันได้เลยมาเป็นจำนวนคละได้เลยนะคะ อ่าทีนี้มาดูการลบการลบก็เช่นกันนะคะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนถึงจะลบกันได้นะคะ ข้อนี้ ข้อนี้ไม่เหมือนกับการบวกนะคะไม่สามารถเอามารวมกันได้นะคะให้นักเรียนทำ เหมือนข้ออื่นๆก็คือห้าส่วนหนึ่งนะคะ ต้องทำหนึ่งให้เป็นสี่ เหมือนข้ออื่นนะคะ ไม่สามารถมารวมกันได้เพราะมันเป็นการลบไม่ใช่การ บวกนะคะ อ่านี่คือหน้า สิบหกนะคะต่อไปหน้าสิบเจ็ด เมื่อเมื่อมันเป็นจำนวนคละบวกจำนวนคละ อย่าลืมนะคะก่อนที่เราจะบวกเราต้องทำจำนวนคละ ให้เป็นเศษเกินก่อน อ่าที่มา ล่างคูณหน้าบวกบนสี่คูณสาม สิบสอง สิบสองบวกกับหนึ่งเป็น สิบสาม อ่า ตรงนี้เราลัดไปได้เลยนะคะ ก็จะได้เศษสิบสามส่วนสาม เพราะพื้นที่ตรงนี้มันน้อยนะคะ นักเรียนไปทดตรงอื่นมาได้เลย ให้เรารู้ว่าทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน ก็คือล่างคูณหน้าบวกบนง่ายๆนะคะ วิธีจำง่ายๆ สิบห้าคูณหนึ่ง สิบห้า บวกกับหนึ่งเป็นสิบหก ก็จะได้เศษสิบหกส่วนสิบห้า ทีนี้ก็จะได้เศษสิบสามส่วนสิบห้า โทษนะคะ เศษสิบสามส่วนสาม บวกกับเศษสิบหกส่วนสิบห้า บวกกันได้หรือยังคะข้อนี้ ก็ยังไม่ได้นะคะ ก็ต้องทำส่วนให้มันเท่ากัน เหมือนตัวอย่างเมื่อตะกี้นะคะ อ่า ทุกข้อเลยนะคะ มันเป็นจำนวนคละ ให้นักเรียนทำเป็นเศษเกินก่อน ถึงจะบวกกันได้นะคะ ครูคิดว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะ อ่า เดี๋ยวครูยกตัวอย่างตรงนี้ให้ดูหนึ่งข้อ เมื่อกี้เราจะได้สิบเศษสิบสามส่วนสามแล้ว บวกด้วยเศษสิบหกส่วนสิบห้า ต้องทำสามให้เป็นสิบห้า เพราะว่าถ้าส่วนไม่เท่ากันบวกกันไม่ได้นะคะ เราก็ทำสิบสามส่วนสาม คูณด้วยอะไรคะ ถึงจะได้สิบห้า คูณด้วยห้า สิบห้า สิบสาม ห้า สี่สิบห้า ส่วนสิบห้า อ่า ทีนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ก็จะมาบวกกันได้เลยคือเศษสิบห้าส่วนห้า บวกกับเศษสิบหก ส่วนสิบห้านะคะ เศษสิบหกส่วนสิบห้า สี่สิบห้าบวกกับสิบหกได้ หกสิบเอ็ด ส่วนสิบห้า เดี๋ยวตรงนี้คูณถูกหรือเปล่า สิบสามคูณห้า ห้าหนึ่ง ห้าสามสิบห้า ใส่ห้าตัวสาม อ่ะ ตรงนี้เป็นหกสิบห้านะคะ ตรงนี้เป็นหกสิบห้านะคะ ขอโทษที อ่า กลายเป็น แปดสิบเอ็ด ตรงนี้เป็นเศษส่วนแท้หรือเปล่าคะ ยัง ใช่ไหมคะ เป็นเศษเกิน เราต้องทำให้มันเป็น เศษส่วน แท้หรือเปล่า มันเป็นเศษเกิน ต้องทำให้เป็นจำนวนคละ นักเรียนก็ไปหาร สิบห้า เป็นตัวตั้ง แปดสิบเอ็ด สิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า สอง สามสิบ สิบห้า สาม สี่สิบห้า สิบห้า สี่ หกสิบ สิบห้า ห้า เจ็ดสิบห้า สิบห้า หก เก้าสิบ ก็ได้สิบห้า ห้า เจ็ดสิบห้า ก็จะเหลือเศษเท่าไหร่คะ แปดสิบเอ็ด ลบ ก็จะเหลือเศษหก เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ คำตอบของเราคือ ห้า เศษหก ส่วนสิบห้า แต่เศษหกส่วนสิบห้ายังสามารถทำให้เป็นอย่างต่ำได้อีก โดยการหารกับอะไรคะ หารกับสาม สาม อะไรได้หก สาม สอง หก สาม ห้า สิบห้า แล้วก็เอาห้ามาด้วยนะคะ ข้อนี้ก็จะได้คำตอบคือห้าเศษสองส่วนสาม อย่าลืมนะคะ ถ้ามันยังไม่เป็นอย่างต่ำ เราสามารถทำให้มันเป็นอย่างต่ำได้ อ่า นี่คือตัวอย่างนะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ